เคลียร์ชัดเจนเลยกับคำถามแรกไปแล้วนะคะ
เคลียร์
ทีนี้ต่อที่คำถามสองเลยค่ะ
จะรู้ได้ยังไงครับว่าแฟนเราเคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนอย่างเงี้ยครับ
รู้ได้ยังไงคะคุณหมอ
คำถามก็คือจะรู้ไปทำไมครับ
ครับ
อ่าอ่า
อา
ถามก่ลับถามกลับ
ถามกลับอยากรู้ไปทำไมแล้วแล้วถ้ารู้แล้วมันจะเป็นยังไงกับเราฮะ
คือไม่ไว้ใจครับเวลาจะไปเอวกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ไป ไปเลยนะครับเจมส์ครับไปเลยนะครับขอขอสับไว้รุ่นอีกทีนึงครับ
ไม่ไม่เข้าใจ
ไปเอวนะ
ไปเอว
จริงๆคำถามนี้น่าจะเป็นฝ่ายผู้หญิงถาม
ค่ะ
เพราะผู้หญิงน่าจะเป็นฝ่ายไม่ไว้วางใจผู้ชายมากกว่า
สมัยนี้ไม่มีแล้วเก็บซิงไว้ชิงโชคเนี่ยฮะ
อ๋อ แต่ก็เหมือนจะดูยากด้วยนะคะ ถ้าเราจะสังเกตอะถ้าอย่างผู้หญิงจะสังเกตผู้ชายนี่ดูยากมากเลยนะคะ
ให้ทายไว้ก่อนเลยว่าผู้ชายคนนี้มันเคยมี
ค่ะ
อ่า
อ่าเพราะน้อยมากไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเป็นผู้ชายบริสุทธิ์ที่มาหาเรา
อืม
ว้าว
ครั้งแรกที่จะมาเปิดซิงกับเราครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
ใช่เขา
น้องเองก็
เขาว่ากันว่า
ในนี้ก็ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
เขาว่ากันว่างมเข็มในมหาสมุทรเนี่ย
ฮะ
ยากกว่าหาผู้ชายบริสุทธิ์ในกทมนะ
จริงด้วยค่ะ อันนี้เห็นด้วย
งมเข็มได้มาตัว
ไอ้นี่ใช่ใช่กูก็เสียไปแล้วใช่ใช่
ถ้าน้องจะแคร์เรื่องนี้เนี่ยให้ผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายรักษาความบริสุทธิ์ให้กับผู้หญิงดีกว่าเราต้องสร้างค่านิยมตรงนี้นะครับไม่มีวิธีไหนที่เราจะรู้ได้ว่าเขาบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ถ้าเขาไม่บอกเรา
อ่า